ค่ำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากพบร่างน้องชมพู่ตายเปลือยกลางป่าในพื้นที่อุทยานภูผายน จนเกิดข้อสงสัยตามมามากมาย มีการนำร่างของน้องพร้อมหลักฐาน กางเกง รองเท้า เส้นขนสามเส้น และผม สามสิบหก เส้นของน้องชมพู่ที่ถูกหั่นด้วยมีดที่อยู่ในจุดพบศพไปตรวจหา ดี เอ็น เอ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี ออกมาเผยผลชันสูตรครั้งที่หนึ่งว่าไม่พบร่องรอยถูกทำร้าย ไม่พบร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศ แต่ไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้ เนื่องจากสภาพศพเริ่มเน่าเปื่อยแล้ว ในกระเพาะอาหารพบเพียงไข่เจียว ข้าว และน้ำส้ม วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงพยาบาลตำรวจเผยผลชันสูตรครั้งที่สองว่าพบร่องรอยถูกทำร้ายร่างกาย อวัยวะเพศมีบาดแผลฉีกขาด แพทย์เก็บตัวอย่างของเหลวตรวจหาอสุจิ แต่สุดท้ายแล้วระบุว่าไม่พบร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศ สรุปน้องชมพู่เสียชีวิตจากการขาดอาหารและน้ำ และในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พ่อแม่ก็ทำพิธีเผาน้องชมพู่ที่ป่าช้าบ้านกกอก หลังจากนั้นตำรวจผนึกกำลังตรวจที่เกิดเหตุอีกครั้ง พบเสื้อลายพรางถูกเผา และรถแบ็คโฮของเล่นจึงเก็บส่งตรวจ รวมถึงที่บ้านลุงพล มีการเก็บกระสอบปุ๋ย ถุงมือ ขนสัตว์ที่เจอในรถกระบะ ส่งตรวจเช่นกัน ส่วนที่บ้านพ่อแม่น้องชมพู่ก็เก็บขนปลาส้ม หมาที่อยู่ใกล้ชิดน้องชมพู่ตลอด และขนหมาอีกตัว รวมถึงขนหนูพุก ขณะที่บ้านน้าแตรน้าของน้องชมพู่ก็ถูกเก็บขนสัตว์ทั้งบ้านไปตรวจสอบเพิ่มเติม โดยพยานหลักฐานทั้งหมดถูกรวบรวมไว้ในสำนวน ซึ่งพนักงานสอบสวนมั่นใจ สามารถเอาผิดคนร้ายรายนี้ได้ เรื่องราวของน้องชมพู่ดังไปทั่วประเทศ สังคมจับจ้องไปที่ลุงพล นายชัยพลวิภาในฐานะต้องสงสัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติการ ไทม์ไลน์ตอนเกิดเหตุ และพยานหลักฐานบางอย่าง รวมทั้งประเด็นที่เคยเอ่ยปากบอกพ่อแม่น้องชมพู่ว่า ถ้าอนาคตพ่อแม่ไม่เลี้ยงชมพู่แล้ว จะขอรับเอาไว้เป็นลูกเอง ทั้งหมดกลายเป็นปมมัดตัวลุงพล แต่ถึงวันนั้นจนถึงวันนี้ เจ้าตัวก็ยังยืนยันหนักแน่นว่าไม่ได้เป็นคนฆ่าล้านเปอร์เซ็นต์ รักชมพู่เหมือนลูกตัวเอง
ทำไมเขาไม่ยอมขึ้นภูเหล็กไฟเลย อันนี้เขาไม่ได้ขึ้นไปเลย แม้กระทั่งไปเชิญดวงวิญญาณชมพู่ลงมา ซึ่งมีพระสงฆ์ไปด้วย ชาวบ้านก็ไป ตาก็ไป แต่พ่อแม่ไม่ยอมขึ้นไป ชมพู่ก็เป็นหลานที่ผมรัก
ข้อสงสัยนานับประการพุ่งตรงมาที่ลุงพลอย่างหลีกไม่พ้น แม่น้องชมพู่ออกมาแจงเหตุสงสัยในตัวลุงพล บอกพบพิรุธหลายประการ โดยเฉพาะการให้ข้อมูลไม่ตรงกัน ช่วงน้องชมพู่หาย ทั้งเรื่องเวลาการเดินทางไปรับพระช่วงเก้าโมง และบอกพระว่าน้องชมพู่หายตัวไป ทั้งที่สดิ้งยังไม่ได้บอกใคร ซึ่งคนเป็นแม่มั่นใจ สดิ้งไม่โกหก
แม่อยากให้ลุงพลออกมาพูดด้วยว่าช่วง สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาคุณอยู่ไหน แม่ชมพู่จะได้ไม่คาใจแล้วอีกอย่างนะ ตั้งแต่เผาศพน้องออกจากป่าช้าคือลุงไม่เคยมาเหยียบที่บ้านเราเลย มีครั้งหนึ่งที่มาคือตอนที่หมอปลามา แล้วแม่ก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วยซ้ำ
ขณะที่พ่อแบมชาวบ้านที่มีสวนยางพาราตรงข้ามกับบ้านลุงพลให้การวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอน เก้านาฬิกาสิบห้านาทีเจอลุงพลอยู่ที่สวนยางกำลังกรีดยางและทักทายลุงพล ก่อนกลับไปพักที่บ้านหลังจากนั้นประมาณ ยี่สิบ นาทีพ่อน้องชมพู่ก็มาถามหาลูกส่วนลุงพลก็มาแย้งทันทีว่าพ่อแบมจำเวลาผิดยอมรับว่าเจอกันจริงแต่เป็นช่วง แปดโมงเช้าซึ่งขัดแย้งกันซึ่งทั้งหมดทั้งมวลถูกบันทึกไว้ในสำนวนการสอบสวนที่ตำรวจใช้เวลาแรมปีในการสรุปสำนวนส่งฟ้อง ปมหลังความตายของน้องชมพู่กลายเป็นปริศนาซึ่งไม่เพียงแต่เป็นข้อสงสัยของคนในครอบครัวและเครือญาติแต่บานปลายกลายเป็นการสร้างบรรยากาศในหมู่บ้านกกอกและสังคมวงกว้างที่ตั้งคำถามใครฆ่าน้องชมพู่สื่อมวลชนทุกสำนักลงพื้นที่บ้านกกตูมกกอกเพื่อค้นหาคำตอบจนกลายเป็นข่าวใหญ่ในรอบหลายปี จากวันนั้นจนถึงวันนี้ใกล้สิ้นสุดการรอคอย สิบโมงเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ศาลจังหวัดมุกดาหารจะนัดตัดสินคดีลุงพลป้าแตนกลายเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีที่จะชี้ชัดว่าบุคคลทั้งสองนี้จะเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่มากน้อยเพียงใด
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นพลังแรงใจให้นิดวีปแฟมิลี่ได้นำเสนอคลิปดีๆต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งให้เป็นสีดำไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย